สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่องสอเจริญพัฒนาทุกท่านค่ะ โอ้วันนี้ อันนี้ก็ กระเช้าค่ะ ตัดย่นลงมาค่ะ ตอนแรกมันอยู่เสมอตรงนี้เลยค่ะ พอดีลุงแกว่า อยากให้เอาลงมาต่ำหน่อยนะคะ เวลาเวลาเรายืน ยืนตรงนี้นะคะ ก็ จะได้แบบเสมอกันกับคนคนขับนะคะ ก็เหลือยังไม่ได้ ตรงบันไดก็ยังไม่ได้ไปทำค่ะ อันนี้ก็ แกะพวกกระดาษพวกหนังสือพิมพ์ออกแล้วค่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วน โซ่ก็ใส่แล้วค่ะ ใส่ตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วค่ะ แต่เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนี้นะ เมื่อวานก็มี ลูกค้าเขามา รับรถด้วยค่ะ แล้วก็ หนูก็ไปไล่เก็บสีนะคะ ไล่เก็บสีเป็นเป็นบางที่นะคะ คือตรงไหนที่ว่ายังไม่ได้เก็บหนูก็ไล่เก็บ พวกแบบจุดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ ก็เลยเมื่อวานก็เลยไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับรถเกี่ยวค่ะ อันนี้ก็ใส่เสร็จทั้งสองข้างแล้วค่ะ ตะแกรงก็ใส่แล้วค่ะ ตะแกรงนี่ยก ยกใส่เมื่อคืนนะ อันนี้ก็ยกใส่เมื่อคืน ตัวตัวนี้ กับตัวนี้ค่ะยกใส่เมื่อคืน ส่วนตัวตัว พราวนี้ยกตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนนะพร้อมกันกับที่ใส่โซ่ค่ะ ปั๊มก็ยกขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ก็แกะออกมาแล้วเหลือแค่ตรงนี้ ตอนแรกหนูก็ว่าจะแกะแล้วสายันบอกว่าอย่าพึ่งก่อนหนูก็เลยยังไม่ได้แกะ ก็เหลือท่อนี้ ท่อนี้ก็ สายันก็ทำเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวไปยกใส่ทีหลังค่ะ เหลือแค่ เหลือแค่เก็บสีนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ อันนี้ข้างบนนี้ก็หนังสือพิมพ์พวกกระดาษหนังสือพิมพ์อันนี้หนูก็ลอกออกมาแล้วค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเอาสีนี้เลยค่ะ คือไม่ได้ทำสีอื่นแล้วค่ะ ก็คือน่าจะเอาสีนี้แหละ ส่วนตัวสติกเกอร์ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้ที่จะเปลี่ยนใหม่ก็มีตัวนี้ค่ะ ที่ว่าเขายิงทรายโดนแล้วคราวนี้ ตรงนี้มัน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 หลุดไปนะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็เนี่ย อันนี้ก็เปลี่ยนเลยค่ะ ตรงตัวนี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่า มันเป็นที่แคบๆนะคะ ตอนที่เขายิงทรายถ้ามันจะยิงไม่ให้โดนเลยมันก็ไม่ได้นะคะ หนูก็เลย ไม่เป็นไรค่ะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ เพราะว่าไอตอนที่เราสั่งสติกเกอร์ตัวนี้มาก็ไม่ได้วัดขนาดบอกเขาด้วยค่ะ สติกเกอร์มันก็มาใหญ่เกินไปด้วยค่ะ มันก็เลย ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยจะเปลี่ยนสติกเกอร์ค่ะ ก็เลยว่าให้เขายิงให้โดนไปก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่เปลี่ยนก็มีแค่สติกเกอร์ตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ จะสั่งมาติดเพิ่มก็คือแบบ นิดๆหน่อยๆค่ะ พวกตัวตัวน้อยๆอย่างนี้นะคะ สั่งติดเพิ่มอีก เล็กน้อยค่ะ อันนี้ เราจะปีนยังไงเนาะ จึ๊บ นี่ค่ะ คือตะแกรงนี่ก็คือทำใหม่ค่ะ ทำใหม่ ตัวนี้ก็ใหม่ ตัวนั้นก็ใหม่ค่ะ อันนั้นก็ทำใหม่หมดเลยค่ะ ตะแกรงกับซีรอกนี่ทำใหม่ อันนี้ก็ยกใส่เมื่อคืนค่ะ ยกใส่ พากันยกใส่เมื่อคืน โอ้ หม้อน้ำกับหม้อออยก็ยกใส่แล้วค่ะ ไอจริงหม้อน้ำมันเป็นสีเหลืองหมดค่ะ ไอตอนที่ซื้อมาเป็นสีเหลืองแต่ว่าหม้อน้ำนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ตอนปีที่แล้วค่ะ แต่หนูพ่นสีใหม่ค่ะ เพราะตอนแรกหนูว่าจะ ใส่สีเหลืองใช่ไหมคะ คือสีเหลืองตัวนี้มันก็เยอะไปแล้วนะคะ ก็เลยยัง ยังไงมันก็ต้อง ฝา มีฝาครอบอยู่แล้ว หนูก็เลยเอาพ่นสีแดงก็ได้ค่ะ แล้วก็ สั่งฝาครอบมา มา มาใส่ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สั่งฝาครอบค่ะ เดี๋ยว สายันเขาก็กำลัง หาดูลายเลือกลายอยู่ค่ะ คือยังไม่มีลายไหนที่ถูกใจนะคะ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยน ไม่ได้ใช้ไอตัวปีที่แล้วค่ะ อันนี้ฝาครอบนี่ก็จะเปลี่ยน น่าจะเป็นฝาครอบเลสค่ะ อันนี้ก็เสร็จหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็ เหลือไม่เยอะมากค่ะ เหลือนิดๆหน่อยๆแล้วค่ะ เหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ เอ่อ หน้ากากค่ะ ไอ สายันก็กำลังคิดลังเลอยู่ค่ะ ว่าจะเปลี่ยนค่ะ สายันก็ว่าอยากอยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็ ถ้าเสร็จเร็วก็อาจจะเปลี่ยนค่ะ ถ้าทำพวกอย่างอื่นเสร็จเร็วนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ด้วยค่ะ อันนี้หนูก็ยังไม่ได้แกะออกหมดค่ะ เพราะว่า ทำสีมันก็ยังไม่เสร็จนะคะ มันตัวนี้หนูก็ยังไม่ได้ทำสีค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไว้ทำทีหลังค่ะ คือไล่เก็บ ไล่เก็บสีไปทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็เหลือตัวนี้หนูก็ยังไม่ได้ทำสีค่ะ เพราะว่า เผื่อถ้าสายันเขาเปลี่ยนตัวนี้ มันก็ ถ้าเขาถ้าสายันถอดออกปุ๊บ มันก็จะทำสีง่ายหน่อยค่ะ คือตอนนี้มันมันติดนะคะ มันทำยากค่ะ คือถ้าเอาปากลงปุ๊บมันก็จะพ่นทำง่ายอยู่ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็รอแค่สีแห้งก็จะยกขึ้นและค่ะ คือตอนนี้ก็ไล่เก็บ เหลือนิดๆหน่อยๆ ส่วนไฟ ไฟก็น่าจะเปลี่ยนอยู่ค่ะ ส่วนไฟนี้ก็ ไฟก็น่าจะเปลี่ยนยก ชุดทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> เขายิงสายโดนนะคะ มันก็เลยทำให้มองเห็นไม่ชัดแล้วค่ะ ก็เลยคือต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุด ตกเย็นฟ้าก็เริ่มมืดมาอีกแล้วค่ะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ